เครื่อง ธุดงค์นะครับเครื่องธุดงค์เครื่องใช้ประจำประเภทผ้านะครับ ซึ่งเวลาหลวงปู่ออกธุดงค์ก็จะ มีเครื่อง อุปกรณ์เหล่านี้นะครับอุปกรณ์เหล่านี้ เราก็ต้องไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้างเป็นเครื่อง ธุดงควัตรนะครับธุดงควัตรหลวงปู่ท่านก็จะออกธุดงค์ประจำนะครับ ก็มี โอ้ นะครับมีกลดมี อุปกรณ์เครื่องกรองน้ำนะครับเครื่องกรองน้ำเครื่องจีวรสังฆาติต่างๆนะครับเครื่องสังฆาติต่างๆเราก็ จะถ่ายคลิปไปให้ ท่านได้ชมกันนะครับ เครื่องใช้ประเภทน้ำนะครับอันนี้เครื่องใช้ประเภทน้ำเครื่องใช้ประเภทน้ำนี่ก็จะมี เครื่องกรองน้ำนะครับเครื่องกรองน้ำ อัฐบริขารต่างๆนะครับก็พาให้ท่านชม นะครับ เดี๋ยว ว่างๆจะ มาอธิบายฟังนะครับมาอธิบายมาถ่ายให้ดูอีกสักครั้งนะครับมาถ่ายให้ดูอีกสักครั้ง อันนี้เป็นเครื่อง ธุดงค์นะครับธุดงควัตรจะมีอะไรบ้าง นะครับก็เป็น สิ่งที่น่าศึกษานะครับน่าศึกษา เป็นสิ่งที่น่าศึกษามากนะครับเป็นสิ่งที่น่าศึกษามากนะครับ ท่านเป็นพระหันของเราชาวพันนานะครับที่คุณตาเคยเกริ่นไว้เสมอว่า ถ้าญาติพี่น้องจะมาพันนา นะครับจะมา เยี่ยมชมที่หลวงปู่ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ ฝั้นอาจโลคุณตาก็จะพามากราบนมัสการนะครับพระบรม พระธาตุของหลวงปู่นะครับพระธาตุของหลวงปู่ แล้วก็ มาดูพิพิธภัณฑ์ของท่านจะมีอะไรบ้างตรงข้างหน้าที่กำลังถ่ายเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับ การธุดงค์นะครับเกี่ยวกับการธุดงค์ นะครับว่าการธุดงค์นั้นมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง เราชาวพันนา ก็ชื่นอกชื่นใจกับการ ที่มีหลวงปู่ เป็นที่สักการะเป็นที่คุ้มครองท่านก็ สร้าง โรงพยาบาลให้กับ พวกเราได้กินได้ใช้ได้รักษาโรคนะครับคือโรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจโลนะครับซึ่งหลวงปู่สร้างเองนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเงินส่วนหนึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นกองทุน นะครับโรงพยาบาลซึ่งเวลาหลวง หลวงปู่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นประธาน ถ้าเราต้องการจะใช้เงินจะไปสร้างตึก อาพาธสงฆ์ต่างๆหรือ ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะสร้าง ตึกทันตกรรมนะครับตึกทันตกรรมที่ทันสมัย นะครับตึกทันตกรรมที่ทันสมัยซึ่งก็ใช้เงินหลายสิบล้านอยู่นะครับ หลวงปู่ก็ได้อนุมัติให้แล้วนะครับ ได้อนุมัติให้แล้วก็ เราก็จะเอามาสร้างกันนะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยพอสมควรนะครับโรงพยาบาลอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ เราก็จะใช้ถ่ายคลิปตรงนี้สัก5 นาทีนะครับ5 นาที หรือ4 นาทีกว่าๆนะครับ4 นาที กว่าๆนะครับ4 นาทีกว่าๆนะครับ ก็เผื่อให้ ญาติธรรมทั้งหลายได้ ชมและได้สักการะโมทนาสาธุด้วยถ้าท่านจะมาเที่ยวคุณตาก็ จะ เอาเงินส่วนหนึ่งที่เป็นค่าสมาชิกของช่องคุณตาช่องค้ำคูณเนี่ย เอามา รวมกันไว้แล้วก็จะจัดเป็นค่า เดินทางค่ารถค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนั้นคุณตาก็จะนำมา ช่วยในการให้พี่น้องที่เห็นอยู่เนี่ยภาพที่เห็นอยู่เนี่ย นะครับภาพที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นวัดถ้ำขามนะครับวัดถ้ำขาม นะครับซึ่งคุณปีนี้ได้ไปทอดกฐินที่วัดถ้ำขามนะครับก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ